ร้าย ร้ายเหลือเกิน ดูชุดด้วย เจเอด้าครับ ผมกลับมาแล้วนะครับ มันซาบซ่านเหลือเกิน <coughs> สำลักยาดม <coughs> จะตาย <coughs> วันนี้เรากลับมากับ Resident Evil โฟร์ หรือว่า Bio สี่ที่ผมเรียกนะครับ โอ้โห น้ำตาไหล บอกเลยว่าหลังจากผ่านมาหนึ่งปีวันนี้ ดี แอล ซี Separate Way หรือว่าในโหมดทางแยกเรื่องราวของ เจ เอ ด้าเนี่ย ได้มาบรรจบแล้วนะครับ สับปะเลอเว วันนี้ซาวาดะยอดนักดองจะพาคุณไปลุยกัน โอเค ไปลุยกันเลยครับกับสับปะเลอเว เฮ้ย มันเริ่มตอนไหนเนี่ย ห้องขังมืดๆแบบนี้ อย่าบอกนะว่า หลุย หลุยฟอนซัวไล่ลำในคุก <laughs> ไล่ลำ สเปนโดยแท้
俺の番らしいぜ、兄弟。
เอ้าสายญี่ปุ่น ดูเหมือนต่อไปจะเป็นตาผมแล้วนะครับ ลืมไป เดี๋ยวตั้งใจอ่านก่อน อุ้ย ไม่ใช่ครับ เจ๊ร้ายปลอมตัวมา
あら、素敵なダンスはおしまい。
อาล่ะ เต้นเสร็จแล้วเหรอ โอ้ โอ้โห เฮ้ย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  อย่า อย่า อย่าเหิมเกิมน้อง
これがお望みでしょ。
ชอบไอ้นี่ใช่ไหม
最高のタイミングだ。痛いのは苦手なんでね。
มาได้เวลาพอดีเลยครับเจ๊ เหมาะหมิง
これだよ。
ขอบคุณมากนะครับเจ๊
ありがてえ。あいつらに全部取り上げられちまったんでな。
แต่ก็อย่างที่เห็นตอนนี้ผม ไม่เหลืออะไรแล้วโดนชิงไปหมด
まさかアンバーも？
เอมเบอร์ก็ด้วยเหรอ
いや、
โอ้ใจเย็นๆก่อนครับ
捕まる前にうまく隠しといた。
สิ่งนั้นน่ะถูกซ่อนไว้อย่างดีเลยล่ะ
じゃあ案内して。
งั้นก็พาไปหน่อยนะ
喜ん
ด้วยความยินดีครับ
で。よし、行くぞ。こっちだ。
ทางนี้เลยครับ
近いの？
โคจิราโคโซตามผมมาเลยเดี๋ยวก่อนนะครับ
近くはないが安全なところだ。
เรามาหาเอดามาตามเอมเบอร์กันตรงนี้เลยเหรอ
アンバーがないのなら取引もなしよ。
分かってるさ。だが
ฮัลโหล
あんなものどうする？
เดี๋ยวผมตามไปหลุยแป๊บนึง
さあ、私も知りたいわ。
ที่ไหนวะเนี่ย ตลาดไทยไม่ใช่ อุ้ยไม่เล่นนานเกือบปีครับบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคย ขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะเล่นไปหันหน้าไปหันหน้ามาหน่อยเคยชินกับการ stream <laughs> อันนี้พูดตามตรงเคยชินกับการ stream หันไปอ่านแชท ไม่ได้อัดคลิปมาแบบ เกือบปีแล้วอ่ะเออ stream บ่อยไปหน่อยโทษที อุ้ยหัวเคกเจ็บหรือเปล่าเจ๊ครับ มันเล่นยังไงวะเนี่ยอุ้ยมันสอนโอ้ยดีมากเลยครับ อาร์ หนึ่ง เพื่อวิ่งอ๋อโอเค อุ้ย ยืนทำอะไรอะหลุย มาตาโน เฮ้ย ซ่อนตัวซ่อนตัว
私たちを探してるようね。
มันกำลังหาเราอยู่
屋根から行くわ。
เดี๋ยวขึ้นที่สูงกันก่อนเข้าใจนะ
いい？
もちろん。
เออโมชิโร่รู้แล้วครับ ที่ไหนวะเนี่ยอุ้ยลานกลางนี่ เอาสลิงไป อุ้ยโอ้โหเจ๊
上よ、ルイス。
<laughs> ขึ้นเลย
上だな。
ได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ อุ้ย โอ้โหลูกน้องไอเตี้ย
アンバーはお願い。
โอ้
また後でね。
ฝากไปเอาเอมเบอร์มาก่อนเลยนะแล้วค่อยเจอกัน
おい、俺がレディを残していくとでも。
แต่ว่าเดี๋ยวผมไม่ทิ้งผู้หญิงไว้คนเดียวแต่ไม่ทันแล้ว
落ち合うのは教会だよな。
ไปเจอกันที่โบสถ์นะครับเจ๊
死ぬんじゃねえぞ。
เดี๋ยวจองศาลาให้ เอ้ยทำไมเราไม่ไปด้วยอ่ะ คือเอาปืนตะขอยิงเอ้ย ไม่ทันละ อืมลีลารุ่นร้าย อืม เอาละ หงายครับ ภาคเก่าไม่มีฉากนี้ผมบอกเลย อุ๊ย โอ้โห กรด เสื้อขาดปะเนี่ย
やるじゃない。お返ししないとね。
นั่นไงขาดจริงด้วย เฮ้ยเริ่มมาเขาสู้บอสกันเลยเหรอแล้วปืนกลไปไหนแล้วอะโอ้โหเดี๋ยวก่อนครับ คือผมไม่ได้เล่นมานานผมลืม วิธีการบังคับหมดแล้วครับมันบังคับยังไงยังไม่รู้เลยครับมีดปุ่มไหน ยิงแล้วเนี่ยปืนพกยิงด้วยปืนพก reload ปืนฮึบฮึบไอ้ปืนกลกระบอกไหนวะ มันมันเปลี่ยนปืนยังไงวะ <laughs> ลืมหมดแล้ว เจอปืน นี่ไง ปืนกลกระหน่ำยิง อุ้ยอะไรอะ Howling Guard skill
視覚に
อุ้ยอุ้ยภาพลวงตาภาพลวงตาหรือเปล่า
影響が。
อุ้ยอุ้ย
これは幻覚。
โอ้มันมันมันหลอนในหัว มันหลอนในหอนครับ บอกแล้วว่าอย่าปล่อยกัญชาเสรีไม่ใช่ ตัวนั้นตัวจริง
見つけたわ。
เจอแกแล้ว ฉันเจอแกแล้วไอตัวร้ายแกตาแดง อ้าวมันกดกิ้งยังไงวะเกมเนี่ยไม่น่ามีปุ่มนั้น นี่ไงเจอปืนกลแสวงเครื่อง โอเคจบคลิปไปเหนื่อยแล้ว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเสื้อขาด เสื้อขาดเลยเนี่ย
撃退できたみたいね。
โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกันนะ นี่มันห้องที่ลีออนเคยมาเจอกับ เอ่อปริศนงปริศนาแถวนี้นี่ครับ กดถูกปุ่มไหมเนี่ย แล้วทำไมมาถึงสัปเหร่อเวภาคนี้มันมาออกตรงนี้เลยอ่ะถ้าเป็นภาคเก่าเนี่ยคือมันต้องไปพาเรื่องราวทางแยกคู่ขนานของลีออนกับเอดาตั้งแต่แบบ เหตุการณ์ที่หมู่บ้านน่ะเออตรงการเคาะระฆังอ่ะ เคาะระฆังอ่ะไปไหนอ่ะ
こっちじゃないわね。
ผิดทางแล้วล่ะพ่อหนุ่มเอ๋ย อุ้ยผมปรับเสียงญี่ปุ่นไว้แต่คราวก่อนลืมไปเลยครับ ไม่เล่นนานไง โอ้เราออกไปจากทางนี้ ที่ลีออนมาแล้วมันถล่มเหรอ ใช่ปะวะ งงหมดแล้วครับ หรือว่าไม่ดิอันนี้มันต้องแบบลีออนไปแล้วหรือเปล่า คือไทม์ไลน์เราไม่คุ้นนะครับ จะบอกว่าเปลี่ยนปืนยังแทบไม่เป็นด้วยซ้ำอุ้ยเจเอด้าใช้มีดทอนโต้ครับ มีดทอนโต้ เจร้ายมากครับที่มีมีดทอนโต้เหมือนกับผมเนี่ยสมแล้วที่เป็นแบบว่าเครือเดียวกัน สุดจริงๆครับ เก็บก่อนเดี๋ยวแม่งบาดมือ <laughs> แล้วประตูนี้มันพาไปที่ไหนครับเนี่ย อ๋ออันนี้ออกหน้าปราสาทหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ดูเดี๋ยวผมกดผิดมั่วซั่วหมดขออภัยยังไม่ค่อยชินนะครับ จ๊ะเอ๋เปิดประตู
指令室。ルイスはアンバーを隠してたわ。
แจ้งศูนย์ หลุยซ่อนเอมเบอร์ไว้ส่งเขาไปเอามาแล้ว
今取りに行かせた。
ลืมไปมีวอ
指令室聞こえてる？
ศูนย์ทราบแล้วเปลี่ยน
続けろ。
ได้ยินแล้วทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว
それに想定外の問題も少しね。
เหมือนกับว่าเราเจอปัญหานิดหน่อยในภารกิจครั้งนี้
で、どうリカバリーするつもりだ。
แล้วเป็นยังไงบ้างสถานการณ์
ルイスに教会へ持ってこさせるわ。
ตอนนี้หลุยมุ่งหน้าไปที่โบสถ์
発信機のおまけ付きでね。
กำลังตามรอยเขาไป เยี่ยม
では早急に脱出しろ。
ก็รีบเข้าแล้วกันถ้าเกิดจะให้ทัน
了解。
รับทราบแล้วค่ะ
ただルートをチェックしたいわ。
งั้นก็ช่วย confirm สถานที่ที่ต้องมุ่งหน้าไปด้วยละ
見晴らしのいい場所に移動する。
เจมี เนตรมารครับ <laughs> นี่มันเจมีเนตรมาร ภาคเก่าไม่มี อุ้ยนี่มันจุดที่ลีออนสู้กับยักษ์ไซคลอปไซโคหรือเปล่า
脱出ポイントはあそこ？
ต้องไปตรงนั้นสินะ
屋上経由で到達できる。
ก็หาทางห้อยโหนขึ้นไปเอาละกันนะ
アンバーの入手が全てに優先する。
อย่าลืมซะล่ะภารกิจนี้เป้าหมายนั่นคือเอมเบอร์ อย่างอื่นก็ปล่อยมันไป
ツアーを終わらせろ。
รีบเอามาให้ฉันซะ
そうね。
ก็รับทราบแล้วไง
けど少しは楽しませてもらうわ。
รอก่อนแล้วกัน อุ้ยผีเต็มเลย เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ยเจ๊มีเนตรมารครับ แล้วไปยังไงต่อเนี่ย โดดลงอ่ะ โอ้ยโอ้โห ฝึกรอดอมามีโหนสลิงกิงก้อง <laughs> ประตูเปิดไม่ได้ โอ้ใช่ นี่คือหน้าประตูใหญ่ครับ เฮ้ย ใครเปิดเพลงวะ อยู่ในปราสาทใครเปิดเพลงวะ เข้าไปย่องล็อกคอได้ปะเกมนี้มีระบบล็อกคอปะ ปาด ปาดเฉือน มันน่าจะมีดิระบบปาดเฉือนน่ะ โกดาโร นี่ไงมึงเจอแทงคอไปหนึ่งที เช้าแล้วอ่ะ ย่องย่อง stealth รอบเลน stealth รอบเร็ว คือผมบอกเลยว่าต่อให้ผมไม่เล่นมาหนึ่งปีฝีมือผมก็ฉกาจฉกรรจ์ครับ ผมบอกเลยว่าเก่งจนศัตรูนี่แบบ ขยับไม่ได้ตายแน่นอน การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์โดยสวดะคุง ร้องร้องลั่น ใครมันเดินพูดพูดแถวนี้วะ อันนี้คืออะไรอะกระสุนเฮ้ย แต่เงยหน้าไปดูหน่อยดนตรีมันจะบิ้วไปไหน เฮ้ยเสียงอะไรวะ มอนเบบีมอนเบบี เสียงภาคอ้าวยังลอยอยู่ในหู กระซา ไม่แน่อย่าบอกนะว่าสับปะเหร่อเวภาคนี้ไม่เหมือนภาคเก่าแล้วอะ ฉากนี้ไม่เคยมีในภาคเก่านะผมจะบอกให้ ที่ไหน ประตูนี้เปิดได้ เปิดไงว่าตัว จ้าเอมีใครหรือเปล่าไม่มีเก็บของก่อน มันเตะได้ปะกล่องอ่ะเอ้ยใช่ ไม่ต้องเอามีดแทงกันภาคเก่าก็ได้ เล่นไปตื่นเต้นไป โอ้เราต้องมาเก็บของด้วยครับ เอาไปขาย ทำเงิน สับปะเลอเวภาคเก่านี่คือของเจเอด้านี่ก็บอกเลยว่า มีหน้ามงหน้าไม้ให้เล่นด้วยนะภาคนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับคุณผู้ชม มันมีแค่นี้ปะเฮ้ยกล่องเตะได้เหรอไม่ใช่ gunpowder เอาไว้ทำอะไร gunpowder เอ๊ะผมลืมไปแล้ว <laughs> ไว้ craft กระสุนปะเออใช่น่าจะไว้ craft กระสุน จะบอกว่าในหัวผมไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับ Bio สี่ Remake เลยนะครับพูดตรงๆ เพราะว่าส่วนใหญ่จะจำได้แต่ Bio สี่ ภาคเก่าอะ original อะอยู่ในหัวตลอดเวลาภาคนี้นี่คือแบบเลือนลางมาก เล่นมาไปเกม Splinter Cell เลย เดี๋ยวตุนเสบียงให้เยอะๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบไปให้มันไกลเกินเดี๋ยวจะไปไม่ไหวอุ้ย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  อุ้ยเห็นหรือเปล่าครับไม่น่าเห็นหรอกสายตาสั้นเป็นคนมองต่ำ ตรงนี้มันลงได้อะเนี่ยเราไม่ต้องไปลงทางตามทางปกติก็ได้ครับเราสามารถปีนบันดงบันไดเนี่ยลงมาฝั่งนี้ได้เพื่อแบบว่าความได้เปรียบในสมรภูมิและชัยภูมิในการรบ เตะ
いいもの見つけたわ。
อ๋อดูดีเลยนี่นะ นี่ไง อุ้ย ไม่ดีแล้วสไลด์ปืนใหญ่ ลูกนี่นะเก็บให้หมดก่อน
熱い歓迎ね。あれをなんとかしないと。
แย่ละ มีพวกมันใช้คาตาเพายิงใส่เราด้วยครับทำไงดี แกเป็นใครอ่ะ ยิงเข้าที่หน้าอุ๊ย ยิงเสร็จคุณสามารถอุ๊ยโอ้โห กายกรรมเปียงยาง เอาหงายๆไปแล้วไม่ทันแล้ว สามารถเอาปืนสลิงยิงกิ้งกองได้ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันขึ้นมาอีกแล้วอย่าเข้ามา เฮ้ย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 นี่ไงยิงเข้าที่หน้าแล้ว ปั๊บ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 โอ้โห อ้าว โอ้โหยิงเข้าที่หน้าเตะหนึ่งทีตีลังกาถอยหลัง แม่งทำอะไรไม่ถูกเวลามันเข้ามากลัวรู้สึกแบบไม่มั่นใจครับไม่ค่อยมั่นใจในการต่อสู้ เออเตะอากาศไปหนึ่งที แทนที่จะเอาปืนยิงมันเราเลือกที่จะนั่งยั่งยองเงยเหมือน Dark Souls หลบไปหลบมา ยิงเข้าที่หน้า ยิงเข้าที่หน้าแล้ว ใครเขาขว้างอะไรใส่เราไม่รู้ครับ ผมกลัวผมต้องค่อยๆตั้งหลัก เราเพิ่งเล่นวันแรกเราอาจจะหวาดกลัวนิดนึง นี่ไง ถอยไป ถอยไป นี่ไงโหนสลิงกิงโก้ เออเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊ก เฮ้ย มันมัน มันถือลูกตุ้มขึ้นมาครับ อุ๊ย นี่แน่ เตะไปหนึ่งทีอยู่ตรงนี้แหละทั้งวันครับผมบอกเลย อันนี้คือจะออกมีคาตาเผามาดักเราแต่ขาเข้าลีออนมาไม่เห็นมีคาตาผงคาตาเผา ไหนยิงเข้าที่หน้า ยิงเข้าที่หน้าว่าแต่มันมีระบบเมลงเมลีที่ไม่ใช่มีดไหมเมื่อก่อนผมเล่นยังไงผมลืมไปแล้ววะวิธีการต่อสู้ในเกมเนี้ยลืมเอาจริงคือลืมมาก ไม่รู้ว่าเราควรจะแก้ปัญหายังไงตอนเจอศัตรูเข้าใกล้อ่ะ นี่ไง เราต้องกลับขึ้นข้างบนทางนี้นะครับ หลบ กูแตกกูแตกเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยจะปั๊บปึ๊บโอ้โห อุ้ย รีบไปเถอะ มีคนปาขวานใส่เราครับ เฮ้ยอย่าเข้ามา ยิงยังไม่โดนเลย มีใครตามหลังมาหรือเปล่า ค่อนข้างหวาดกลัวเอ้ามาจริงด้วย อีป้าถอยไป อย่ามาเข้าใกล้เจ๊ผมนี่ไง เตะไม่ได้เจ๊เออกระทืบซ้ำ รุ่นป้าอย่ามาใกล้นี่รุ่นเจ๊ เอาละ ชัยภูมิชัยภูมิ ปืนกลมีลูกนะครับปืนกลดีกว่าไว้ใจหน่อยครับ มันต้อง ที เอ็ม พี สถานการณ์แบบนี้ ถึงจะกลัวยังไงแต่ว่าเราก็ต้องเก็บไอเทมไม่ให้ห่างมือครับ อุ้ยอุ้ยคนนี้คนนี้ ไม่เห็นไม่เห็น ยังมองอยู่ เหมือนหาครับหาอยู่หาอยู่หาอยู่ นี่เนี่ยนี่นี่เนี่ยทิมทิมเลย ปุ๊บ โหนสลิงกิงโก้ขึ้นมาเอาละ จับปืนใหญ่ ปืนใหญ่แล้วยิงสวนครับนี่ไงบางละจันไม่วันแตกพ่าย ยิงอีกหนึ่งเม็ดเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันสวน ไม่ถึงมันไม่แม่นครับปืนใหญ่หรือจะสู้ คาตะเภาของมันนี่ไงไม่มีทางได้แอมเราเฮ้ยมายังไง ยิงเข้าที่หน้าหงาย เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเงาไฟอะไรตรงนั้นมา อุ้ยโอ้โห มาเป็นขบวนร้อยอสูร เอาปืนใหญ่ยิงใส่มันเปี้ยงป้างปืนไทยแตกเหลือแต่ดาม เออมาอีกแล้วเพราะพึงรอประวัติซืนนี่ไง เพราะเมืองนี้ไม่ให้เขาหยิบยืมปืน ใครจะเอาอีกฮึบโดดลง เราไปต่อดีกว่าครับ สถานการณ์แบบนี้ดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ ตรงนี้มีไอเทมปะ ถึงจะกลัวแต่ก็ยังหวงของไม่หายครับแต่จริงๆคือไม่ได้กลัวหรอกผมแกล้งกลัวให้มันดูแบบว่าอินกับบรรยากาศอะพอเก็ตปะ หุ้ย โอ้มีสลิงให้โหนต่อครับ รูบี้ไอ ฮึบ โอ้สมเป็นเจเอด้าครับ ชีวิตดีดีเพราะมีปืนสลิง ไม่ลำบากเหมือนกับลีออน เฮ้ย ไกลเป็นกิโลก็ยิงได้ อุ้ยใครเป็นอุ้ยประหลัด ผมไม่มี sniper ปีนก่อนปีนก่อน เอาปืนใหญ่ต่อสู้ครับ ยิงสวนยิงสวน ยิงสวนยิงสวนโอ้โห action ตะการตา ยิงกันเปี้ยงป้าง เอาไปกิน ใครอีก เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปได้เลยเป็นไง โคตรเก่า
お気の毒様。
<laughs> หมดแล้วครับ สถานการณ์จริงจังมาก โหนสลิง โอ้โหมีฟิส่งฟิสิกส์กันย้อยเล็กน้อยเพื่อความเล้าหรือ เก็บแม่งแต่ item เก็บแต่ item โอ้ยนี่มันหน้าปราสาทที่เราไม่เคยมามาก่อนเลยเว้ยคือที่ผ่านมาลีออนคือเดินเท้าต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก อันนี้นี่คือแบบเหาะเหินเดินอากาศมาจากสำนักบูตึงง้อใบครับ ตึ๊ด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 เฮ้ยจะปั๊บปั๊บ
脱出ポイントはそこね。
ถึงแล้ว อ่ะ โอ้โห คนเดียวออกได้ครับสบายสบาย โอ้ยมือขวามือซ้ายมันมองว่ะ จบแล้วใช่ไหม เฮ้ย ไม่นานอย่างที่คิด ผมคิดว่ามันจะนาน แต่นี่คือไม่นานที่คิดครับ
薬剤の種アンバー。
เขาต้องการให้ฉันไปเอาเอมเบอร์มาให้
それがあの男の依頼。
ซึ่งสิ่งนั้นดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
手にしたものが何をなし、
แล้วผลร้ายของมันนั่น
他者へどんな犠牲を強いるのか。
ใครต้องเป็นคนจ่าย
犠牲のない世界などありはしない。
นั่นก็เพราะว่าโลกใบนี้เนี่ย ต้องมีคนคอยเสียสละ
目を背ければいいだけのこと。
แน่นอนอย่าไปถามอะไร
そう分かっていた。
นั่นก็เพื่อที่จะได้
いや、割り切っていた。
อยู่อย่างสงบสุข
すべてを変えた。
ตั้งแต่ค่ำคืนนั้นที่แรดคูนซิตี้
あのラクーンシティの夜までは。
ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป อือหือ ประโยคคุ้นๆ สับปะเลอเว บายเจเอดา
これからルイスとの合流地点を目指す。
กำลังมุ่งหน้าไปหาหลุยที่เป้าหมายแล้ว
教団はまだ警戒を解いてはいない。
ลอสอีมาดอสเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
気を抜くな。
อย่าประมาทซะละ
ええ、もちろん。
รับทราบแล้วค่ะ โอ้
このまま進めば教会のはず。
มุ่งหน้ากลับไปที่โบสถ์ครับ โบสถ์อยู่แค่นี้แล้วใกล้นิดเดียว แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันใน chapter สองกับ Resident Evil สี่ สัปเหร่อเว หรือว่า Bio สี่ แล้วกันนะครับ ที่สำคัญเลยคือถ้าเกิดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสวัสดคุงและเจเอด้าด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงคือ กดสมัครสมาชิกรับไหนักดองไปดองสิทธิพิเศษมากมาย แล้วก็ช่วยกัน donate Super Thanks Super Sticker เข้ามาคนละสิบบาทยี่สิบบาทได้ วันนี้สวัสดยอดนักดองขอได้ตัวจากลาไปก่อนแล้ว ไปละเจอกัน บีดีบีดีบายบีนะครับ